อ่ะ อันเนี้ย ตาคำสาปมรณะ ฟางต้องนำไปให้องค์ชายนะคะทุกคน เนี่ย ตรงจุดนี้ที่ฟางอยู่ ที่ฟางดูแคสอ่ะ เขาบอกว่าให้เราวามาที่แอ่งน้ำตกใหญ่ นะคะทุกคน แล้วเราก็เจอทางเข้า มันจะอยู่ภายใน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โลงศพ แล้วมันก็จะวาร์ปให้เราไปเจอกับทางไปเจอองค์ชายนะจ๊ะ นี่เลย โลงศพที่ฟังว่า อ่ะ ไป มันเหมือนจุดวาร์ปเราเนี่ยแหละ อ่า แตะไปเลยจ้า โดดลงลงไปเลย เฮ้ อ่ะ ปิดฝาโลงแล้วจ้าทุกคน อ่า อืม นี่โลงศพเปล่งแสงด้วยโลงศพลอยไปแล้ว เออ เป็นเหมือนแบบ ให้เรามองเหมือนเป็นรถไฟส่งขึ้นไปอ่ะ หืม เฮ้ น่าจะถึงแล้วนะ นี่ไง มีจุดพรบนฝั่งด้วย กำลังจะตะเกียกตะกายขึ้นจากโลงศพมา อืม โอเค ถึงแล้ว <coughs> ไปกันค่ะทุกคน เราจะไปหาองค์ชายกัน ตรงนี้ก็คือก้นบึ้ง รากฝังลึกนะคะทุกคน เราเช็คอิน checkpoint จุดนี้ก่อนเลย โอเค เวลาเราจะมาก็จะได้วาร์ปมานะคะทุกคน ใครน่ะ ศัตรูไหม องค์ชายหรือยังไง ศัตรูแน่นอน ศัตรูแน่นอน นะจุดจุดนี้คือศัตรูแน่นอน โอเค โอเค ไปเลยอาซูน อ้าว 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 ไม่โดน ไกลไปเหรอ น่าจะไกล เอาใหม่ พักผ่อน <coughs> เอาใหม่นะคะทุกคน อ่ะ อ่ะ เหมือนมันเห็นเราแล้วแหละ โอเค ดินแดนคาถา เติมจอกเวทพลังอาโซน อ่ะ อาโซนว้าว ได้ เดี๋ยวเติมเลือดแป๊บ ตกตัวเลย เติมเลือดไม่ทันก็พักผ่อนไป ไป จอกเวท อ่ะอาโซน โซ จุดตัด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  โอเค ตายแล้วว้าว โอ้ ตัวตัวอะไรวะเนี่ย มันเขียนว่าคาถาพิธีอวตารอวตาร คาถาพิธีอวตาร แป๊บนะขอดูหน่อย โอเค แต่มันก็อืดเหมือนกันนะคะทุกคนบอกเอาทีนี่ถ้าปิวอะ ว้าวตัวอะไรอะ อ้ายมันจะลอยตูดแล้วแมงสาบเหรอ ไม่มั้ง โอ้ โหศิลาก็เจาะมันไม่ได้ด้วยอะ เก่งไปเปล่า ไปเออได้ ก็ไม่เท่าไหร่นะคะทุกคนได้อยู่ เมื่อกี้อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ตรงจุดตรงตัวมันมันก็เลยแบบร่อยได้นิดนึง อ่าไอ้ลูกนี่ ไป โอเคเติมเวทแป๊บ ไป ไป โอเค <coughs> ได้เท่าสงครามพุทธาทอง อ่ามันมีทางไปได้หลายทางมากเลยอ่ะ โอเค ได้ เย้ เออ ได้รูนผู้วิเศษได้โค้งแห่งรูนมา เอ๊ะ ไป มันยังไม่รู้เลยว่าโค้งแห่งรูนใช้ทำอะไร ตรวจกันดีกว่าว้า มันเป็นมดน่ะ มันเป็นตัวมดอ่ะทุกคน ไป ตัดก่อนเลย โอเค ไป ไปแล้วหนึ่งได้รูนผู้วิเศษได้ของแห่งรูน โอเค ไป เออ โอเค ไป เออใช้แค่เวทดาวหางมันก็ตายแล้วไป เอ๊ะ ดาวหาง เอ๊ะ มันมีของด้านขวามือเก็บก่อนได้หินแร่สีขาวมาตีบวกคาถานะคะทุกคน อืมไป เฮ้ อ่ะ เติม ฟังว่าในนี้มันต้องมีจุดเช็คอิน checkpoint ฟังมั่งแหละ แต่ว่าฟังแค่ยังไม่เจอ ฮะ ดาวห่างแห่งเอลเดอร์ ดาวห่างแห่งเอลเดอร์ มันต้องเป็นเวทมนต์แน่เลยอะ ไป สายตาต้องสอดส่องของสอดส่องแบบเอ๊ะข้างหน้าไปมีของ อ่ะตัดตัวนี้ไว้ก่อน อ่ามันยังไม่บินเข้ามาโจมตีเรานะคะทุกคน เก็บ โอเคไขมันศักดิ์สิทธิ์จ้ะ ไป ได้แล้ว มดที่ตัวใหญ่ ไป อ๋อหน้าป่า น้ำตกอ่าจุดพักผ่อน check in checkpoint เลย เฮ้ย ชุดบอกได้เลยเหมือนชุดนอนมากอะทุกคน คือวันนี้ฟังแต่งชุดได้แบบชิลๆ เชลเชลเลยอ่ะเอ๊ะ ด้านหน้ามีซากปรักหักพังอุ้ยใครคำรามวะเนี่ย โอ้ยกูว่าแล้ว มันมีของอยู่ด้านในทุกคน คือแบบ ตัวอะไรอะ โอ้โห เร็วซะด้วย เร็วซะด้วย ไป ระวัง ออกพิษด้วยอะ อืมเป็นโรคคางทูมเหรอ ไป อ่า เราจะได้อะไร ชิ้นส่วนแผนที่ อ่าโชคดีมากเลยทุกคนเราได้ชิ้นส่วนแผนที่แล้ว หืมอีออกพิษ ไป เราได้ชิ้นส่วนแผนที่มาแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย ใช้ธนูก็ได้ เออ ไป ตายแล้ว ตายแล้วทุกคน เข้าสงครามเฉือน สุญญากาศอ่ะ โอเค เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดไม่ได้ โอเคดอกระฆังแก้วสู่สารวิญญาณคูณห้า ไอ้หมี ฟางนี่แหละคู่ปรับกับหมีเลยอ่ะบอกเลยอ่ะเจอหมีที่ไรแทบตายอ่ะ โอ้โห เติมเลือด เติมเวท โอ้โห ตัวข้างหลังก็มาหลอยด้วย แม่คุณลุนช่อง เออ ไป ไป โอเค ถ้าหมีเราจะสู้เราต้องสู้จากระยะไกลนะคะทุกคนเช่นแบบ ยิงธนูใส่อ่ะเพราะว่า หมีมันจะตะปบได้อ่ะ ต้องแบบ ยิงธนู ไป เออ ไป โดนจนได้ หมีบ้า เติมเลือด โหทำไมหมีไม่คนอื่นเลยวะ ทำไมหมีมันอืดอย่างนี้ มันมีของให้ฟางเก็บข้างบนนะคะทุกคนแต่ว่า หนูเนี้ยหนูเนี้ยอยู่กับหมีเนี่ย โอ้ยดุอ่ะ หมีดุ ซัดเวลาศูนย์แม่งเลย ฆ่าอยู่แล้วเล็บเลย มันหนีเข้าไปแล้วนะคะทุกคนหนีเข้าไปหลังม่านแล้วอะ มันหนีเข้าไปหลังม่านน้ำแล้วอะ เนี่ย มันอยู่ในถ้ำแล้ว เหมือนมันห่วงอ๋อมันนอน มันมานอน มันเตือน รู้ตัวดีจังเลยนะ มันนอนแล้ว โอ้โห ตื่น โอ้ย จะนอนหรือจะตื่นเอาสักทีลูก หมีเป็นสัตว์ที่รู้ตัวเร็วมากอะทุกคน นิดเดียวคือรู้แล้วว่าว่ามีคนมา โอ้ คำรามอย่างราชสีห์ อืม เอาไงดีวะเนี่ย สู้มันเวทท่าไหนดี โอ้ย ไป โอเค เติมพลัง โคตรเวทอาโซนไปเลย เจ๊ตาย เออ ไงล่ะ เป็นไงล่ะ สักหน่อยไหม ระวัง เออ เจอเวทอาโซนเป็นไงล่ะ จอด เดี๋ยวจอด เดี๋ยวเจอจอด เดี๋ยวเจอจอด เออ หมีนี่พลังทำลายล้างสูงมาก เป็นคู่ปรับที่น่ากลัวพอๆกับบอสเลยอะ ไประวัง ระวัง เกือบแล้วไง หมีมันเริ่มแบบว่าเริ่มโมโหแล้วอะ ประมาณว่ากูจะตายแล้วอะ ไป เออ ไป เออ หืมมาไปแล้ว เหลือตัวเรานะทุกคนระวังหมี ระวัง คือม้าเราไปแล้วอะแน่ๆ โอ้ ไม่เจอหมีก็เจอไอ้ตัวเนี้ย ไป มันหลบเข้าไปนอนอีกแล้วปะ นั่นไงหมีเห็นแล้ว ยิง เออ ระวังฟัง หลบ ไป เติมเลือดเติมเวทแป๊บ เออเติมเลือดก่อน เวทยังไม่เท่าไหร่ เลือดนี่จะหมดแล้ว อืม อ่า มันบุ๊บหน้าบุ๊บหลังบุ๊บหน้าบุ๊บหลังบุ๊บหน้าบุ๊บหลัง อ่าหาจังหวะเติมเวทด้วย เฮ้เติมเวทแล้ว ไหนอ่าอยู่ตรงมุมนั้น ธนู โอเค แหละอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น ยิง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 จากระยะไกลได้แหละเออยิงยิงยิงโอ้ยแรงเหมือนกันนะมึง ไป เออ อีกทีนึงโอ้ ไป ยิง เอออีกดอกนึง ไป ตาย เออไปสักที หมีบ้า แม่ เอ๋ตายแล้วดรอปอะไรไว้เนี่ย สะเก็ดเรื้อรังองค์ชายมรณะ เนี่ย จะโดดขึ้นไปยังไงแล้วเนี่ย มันต้องมีทางขึ้นข้างบนปะเนี่ย มันปุ๊บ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 ขึ้นไปอ่ะ เดี๋ยวนะ มันต้องลงมาจากข้างบนนะคะทุกคน ข้างล่างไม่ได้แล้วแหละ เอ๊ะ ทางนี้ เฮ้ยไม่เคยเข้ามาเลยอ่ะ ว้าว มีหมีอีกแล้วเหรอ ไป แม่หนูขอเก็บของหน่อยก็ไม่ได้ห่วงอ่ะ ว้าย น่าจะเติมเลือดเนี่ย รูนมันอยู่ตรงไหนอะ รูนไม่ไม่น่าจะอยู่ข้างในเมื่อกี้เราโดนข้างนอก มันต้องอยู่ข้างนอก ไม่อยู่ข้างในหรอก อืม ที่แรกคาถาเลย ซัดไอหมีบ้านั่นหมดนี่แหละ ไป อยากให้ได้ฟื้นมานะอยากให้ได้ฟื้นมานะแกก็ทำแก ตายแล้วทุกคน นี่ไงรูนของเรา โอเค เก็บ อ่ะ หมีบ้า ไป โอเคฝั่งขึ้นถูกแล้วไปเลยจ้าหมุนขึ้นไปเลยอาเก็บของได้รูนมา โอเคมีรูนให้เราเก็บอีกหนึ่ง ปุ๊บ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 เอาไม่ได้อ่ะ เอาละ อ้า ฆ่าไปก่อน ตัวเนี้ย เออ เอาอีกสักตัวหนึ่งใช่ไหม ได้ ได้ ไม่น่ามีแล้วแหละ ไปเก็บธนูเหอะ เอ๊ะ เอ๊ะไป ค่อยๆย่องค่อยๆย่องไปนะคะทุกคน ข้างหน้าฟางก็ไม่รู้มันคืออะไรอะ หางเหมือนนางเงือกเลย นางเงือกเกล็ดปลาเกล็ดมังกร เอ๊ะมีประตูไอ้นี่ด้วยประตูวาร์ปด้วยอ่ะ นี่ไง ซามอน อ่าดินแดนคาถา ระวัง เอ๊ะ ไป อ๋อ เดี๋ยว ซัด อ๋อ ซัดไป เออ ระวัง เฮ้ ไป เฮ้ ไป เออไปแล้ว เติม เอ๊ะ ขุดไม้ตัวหนึ่งฟางก็ใช้ดินแดนคาถานี่แหละแล้วก็ซัดยาวๆเลยด้วยกระสุนศิลา ไป เอ๊ะไป เอ๊ะ ไป เออไป เอ๊ะ นั่นแหละ ไป เฮ้ย ได้ ยังได้อยู่ ไป ไประวัง ระวัง เอ๊ะ เติมเลือดเติมเวทระวัง ได้ ไป ซับ อ๋อ ระวัง ไป เอ๊ะ อ่า ไป ฟังเติมเลือดก่อน แป๊บนะ เออเติมแล้ว โอ้ย หลบได้ บอกว่าหลบได้คือหลบไม่ได้แล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้ โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ อะไรของฟองวะเนี่ย โอเค เอ๊ะ มาพร้อมแล้ว ระวัง เอ๊ะ โอ้ย ฟังไล่ไว้พีท โอ้ยฟัง เติมเลือดก่อน ไป อ๋อ เจ้าเวทรอเซียจะตายแล้ว อ๋อ ตายแล้ว สามอนมา โอเค ดินแดนคาถา อ้ามันผุดมาสามแล้วจ้า ดินแดนคาถาเริ่มเลย เฮ้ ซับเวท ไปเลยจ้ะ ไปเลย เออ ไป อ่ะเติมจอก เฮ้ ไป เฮ้ ไป อันแหละ เออเฟียตายสองแล้วเหลือไรเนียผู้กล้า ไป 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 ตัว นั่นแหละ อีกเทนึง เออไรเนียผู้กล้าก็สิ้นแล้วจ้า หมดหรือยัง เฮ้ หมอกแห่งเฟีย นะคะทุกคนโอเค เฮ้ย มีประตูวาร์ปด้วย โอเคตอนนี้ประตูวาร์ปมันติดแล้วนะคะทุกคนตอนแรกประตูวาร์ปมันยังไม่ติดนะ ไป นครหลวงเรเดล สุดทางลาก แล้วก็วาร์ปมาก็นครหลวงแลนเดล